คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ความรักที่มั่นคงจนเกิดเป็นตำนาน จะมีพลังสร้างอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ได้จริงหรือ ตำนานของเราย้อนไปถึงท้าวปาจิต โอรสกษัตริย์แห่งนครธมค่ะ ที่ถูกโหรทำนายว่าเนื้อคู่ยังไม่เกิด แต่กำลังอยู่ในครรภ์หญิงชาวนาที่เมืองพิมายค่ะ ท้าวปาจิตไม่รีรอ ทิ้งความสุขสบายเพื่อตามหาหญิงผู้นั้น มีเงากดกั้นเหนือศีรษะค่ะ จนได้พบกับนางอรพิม และสัญญาว่าจะกลับมาสู่ขอ แต่โชคชะตาเล่นตลกค่ะ ขณะที่ท้าวปาจิตยกขันหมากมา นางอรพิมก็ถูกกษัตริย์เมืองพิมายจับตัวไปขังไว้ในปราสาท นางต่อสู้ด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน ให้ร่างกายร้อนราวไฟ เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ไว้ให้กับคู่รักเพียงคนเดียว เรื่องราวแห่งการพลัดพรากเริ่มต้นขึ้นค่ะ ท้าวปาจิตเสียใจจนทิ้งข้าวของกลายเป็นลำมาด ส่วนนางอรพิมก็หนีออกมาปลอมตัวเป็นนายช่างเขียน ออกตามหาสามีที่หายไป การเดินทางของทั้งสองเต็มไปด้วยอันตราย ถูกทำร้าย ถูกล่อลวง แต่ด้วยรักแท้และปณิธานอันแรงกล้าทำให้เขาฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปได้ ในที่สุด ชายผู้ตามหาความรักจากคำทำนาย กับหญิงผู้รักษาความบริสุทธิ์ไว้ด้วยแรงอธิษฐาน ก็ได้กลับมาพบกันที่เมืองพิมายนี่เองค่ะ และสร้างปราสาทแห่งนี้ไว้เป็นเครื่องยืนยันในรักอมตะ ตำนานนี้ไม่เพียงแต่เล่าเรื่องรัก แต่ยังเป็นที่มาของชื่อบ้านนามเมืองมากมายในอีสานใต้ค่ะ และเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่สะท้อนถึงศรัทธาอันแรงกล้าในอดีต แล้วคุณล่ะเชื่อในพลังของรักแท้ที่สามารถคงอยู่เหนือกาลเวลา และสร้างความยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ กดติดตามช่องของเราแล้วมาเจาะลึกเรื่องเร้นลับของสถานที่แห่งนี้ และเรื่องเล่าหลอนๆรอบปราสาทพิมายในคลิปหน้าค่ะ